นิยายเสียง เรื่องสื่อรักวิญญาณสาว ตอนที่ 45 ตอนเช้าที่ทั้งคู่ได้ตื่นขึ้นมาแล้ว ตอนนั้นเองที่ปิ่นปักเข้ามาหอมที่แก้มของปกรณ์และเธอก็ได้พูดอะไรออกไปหลายคำ แต่ปกรณ์ก็ไม่ได้ยินเสียงของเธอ ตอนนั้นปกรณ์เห็นแค่เพียงปากของปิ่นปักขยับ แต่เขาไม่ได้ยินเสียงของเธอเลย ปกรณ์เลยถามปิ่นปักออกไปว่า คุณปิ่นปักพูดอะไรครับ ผมไม่ได้ยิน แต่สิ่งที่ปิ่นปักนั้นแปลกใจก็คือ เธอได้ยินเสียงของปกรณ์ชัดเจนมาก เธอได้ยินครบทุกคำ แล้วเธอก็คิดไปอีกว่า ทำไมปกรณ์ถึงไม่ได้ยินเสียงของเธอล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น หรือนี่มันเป็นเวลาที่เราต้องไปเกิดแล้วหรอ แต่ถ้าเราไปเกิดจริงๆ และยมทูตก็ต้องมารับตัวเราสิ ไม่ใช่ให้เราไปเอง เราจะไปถูกได้ยังไง จากนั้นปิ่นปักก็พูดออกมาเสียงเบาๆว่า ฉันพูดไปนายก็คงไม่ได้ยินหรอกนะสิกร ได้ยินครับ ผมได้ยินแล้วครับ ปกรณ์รีบตอบออกไป หลังจากที่เขาได้ยินเสียงของปิ่นปัก และในตอนนั้นเอง พอปิ่นปักรู้ว่าปกรณ์ได้ยินเสียงของเธอแล้ว เธอก็รีบแหงนหน้าขึ้นมามองปกรณ์ทันที ตอนนั้นเธอเริ่มที่จะยิ้มออกมาได้แล้ว เพราะตอนแรกเธอก็กลัวว่าตัวเองจะคุยกับปกรณ์ไม่ได้อีกแล้ว เธอกลัวว่าตัวของเธอจะหายไปจนปกรณ์ไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวของเธอได้ แต่ในตอนนี้ปกรณ์สามารถที่จะได้ยินเสียงของเธอแล้ว เธอก็สบายใจเป็นอย่างมาก แล้วเธอก็พูดกับปกรณ์ไปว่า ดีใจจังเลย ฉันก็คิดว่ากรณ์จะไม่ได้ยินเสียงของฉันอีกแล้ว ฉันกลัวว่านายจะไม่ได้ยินเสียงของฉัน แล้วต่อจากนั้นฉันก็กลัวว่านายจะมองไม่เห็นฉันอีกแล้วนะสิ ผมได้ยินเสียงของคุณปิ่นปักครับ และในตอนนี้ผมก็ยังคงมองเห็นคุณปิ่นปักอยู่ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ถ้าผมมองเห็นคุณปิ่นปัก ก็แปลว่าคุณปิ่นปักได้ไปเกิดแล้วอย่างไรล่ะครับ ตอนนั้นผมก็จะดีใจกับคุณปิ่นปักด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรไปหรอกครับ หลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน เรื่องที่ปิ่นปักกลัวก็เริ่มที่จะเป็นจริง เพราะในบางครั้งปกรณ์ก็เริ่มมองไม่เห็นร่างของปิ่นปัก มาเป็นๆหายๆ เกิดขึ้นบ้าง แล้วก็หายบ้าง เสียงก็ได้ยินบ้าง ไม่ได้ยินบ้าง จนในรอบนี้ปิ่นปักถึงกับต้องพูดกับปกรณ์ออกไปว่า กรณ์ฉันว่านะ ฉันอะใกล้ที่จะได้ไปเกิดแล้วล่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างมันแสดงออกมาบ้างแล้ว การที่นายมองเห็นฉันบ้าง มองไม่เห็นฉันบ้าง ได้ยินเสียงของฉันบ้าง ไม่ได้ยินเสียงของฉันบ้าง นั่นแหละมันคือการบ่งบอก แต่ถ้านายมองไม่เห็นฉันน่ะ นายพูดมาได้เลยนะ ฉันยังคงได้ยินเสียงและมองเห็นนายอยู่ตลอด ตอนที่ปิ่นปักพูดออกมา น้ำตาของเธอก็ไหลออกมาจากดวงตาทั้งสองข้าง เธอร้องไห้ แต่ก็ไม่ได้เป็นการร้องไห้ที่สะอึกสะอื้นแต่อย่างใด มันเป็นเพียงน้ำตาที่มันไหลออกมาจากดวงตาของเธอ ตอนนี้ปกรณ์ก็มีความเสียใจ เขาอยากที่จะร้องไห้ออกมา เหมือนกับปิ่นปักเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ทำไม่ได้ เขาต้องเก็บความรู้สึกเสียใจของเขาเอาไว้ ไม่แสดงมันออกมา เขาต้องไม่ให้ปิ่นปักเห็นความอ่อนแอของเขา เขาต้องส่งปิ่นปักไปเกิดอย่างมีความสุข ตอนนั้นทั้งสองคนก็กอดกันด้วยความสุขและเศร้า ปิ่นปักแสดงออกมาอย่างไม่เก็บความรู้สึกเอาไว้ แต่ปกรณ์น้ำตาของเขาไม่ได้ไหลออกมาจากดวงตา แต่ตาของเขาก็แดง และพร้อมที่จะทำให้น้ำตาไหลออกมา แต่ตัวเขาเองนั่นแหละที่กั้นน้ำตาเอาไว้ และวันที่ทั้งคู่กลัวมากที่สุดก็มาถึง เวลานั้นเป็นเวลาที่ปกรณ์ไปทำงาน ตอนนั้นเองที่ปิ่นปักไม่รู้ว่าจะทำอะไร เพราะเธอต้องรอปกรณ์กลับมาหาเธอในตอนเย็นของวันนี้ เธอนั่งเล่นและมองดูวิวอยู่ด้านนอก ออกไปอย่างไร้จุดหมาย และในตอนนั้นเองปิ่นปักก็รู้สึกว่ามีความกดดันมาอยู่ที่เบื้องหน้าของเธอ และเธอก็รู้แล้วว่ายมทูตได้มาหาเธอแล้ว และเธอก็หันไปมองข้างหลังอย่างไม่ตื่นตกใจ แต่ความเป็นจริงแล้ว เธอเองก็กลัวการมาของยมทูตเป็นอย่างมาก ตอนที่เธอตายในตอนแรก เธอไม่มีความกลัวว่าจะเจอกับยมทูตเลย เธอกลับอยากที่จะเจอยมทูตเสียด้วย เพราะในตอนนั้นเธอไม่มีเพื่อน ไม่มีคนรัก ทำให้เธอเหงา การที่ยมทูตมาหาเธอ มันก็เป็นเรื่องที่ดี เธอจะได้มีเพื่อนคุย แต่ในวันนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกแล้ว เธอรู้ว่าการที่ยมทูตมาหาเธอ มันไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ๆ ยมทูตต้องมาพาเธอไปแล้วแน่ๆ แต่เธอก็ฝืนใจแข็ง ถามยมทูตออกไปว่า อ้าว โยมมาได้อย่างไร วันนี้ว่างหรอ ถึงได้มาหาฉันได้น่ะ เจ้าก็รู้นี่ว่าเรามาด้วยเรื่องอันใด เจ้าก็ไม่น่าที่จะต้องถามเราเลย มันก็อย่างที่เจ้ารู้มาตลอดนั่นแหละ ว่าวันนี้ก็ต้องมาถึง มันถึงเวลาแล้วจริงๆหรือยมที่ฉันจะต้องไปเกิดน่ะ มันถึงเวลาแล้วล่ะปิ่นปัก เจ้าจะต้องไปเกิดได้แล้ว เพราะการตายของเจ้าน่ะ มันผิดจากการตายทั่วไป เจ้าน่ะยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องตาย แต่มันเกิดความผิดพลาด จนเจ้าต้องมาทำเรื่องความรัก อย่างที่เจ้าเป็นอยู่แบบนี้อย่างไรล่ะ อ้าว เราไปกันดีกว่าเถอะ ถึงเวลาแล้ว ท่านยมทูต ฉันขออยู่เจอเขาอีกสักครั้งก่อนที่จะไปได้ไหม ในรอบนี้ปิ่นปักยอมเรียกว่าท่านยมทูต เพราะเธอต้องการที่จะให้ยมทูตเห็นใจในคำขอของเธอ แต่ยมทูตก็ตอบกลับไปว่า ก็ได้ นี่เราเห็นแก่การที่เจ้าเรียกว่าท่านยมทูตเลยนะ แต่ว่าเจ้าเพียงแต่ได้เห็นหน้าของเขานะ คุยอะไรกันไม่ได้อีกแล้ว เขาก็จะไม่เห็นเจ้า และก็จะไม่ได้ยินเสียงของเจ้าอีกแล้ว ตอนนั้นปิ่นปักก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เพราะเธออยู่ในอาการเสียใจ แม้ว่าเธอได้เตรียมใจมาสักพักอยู่แล้ว ว่าจะรับกับเรื่องนี้ได้ แต่พอมันถึงเวลาจริงๆ เธอกลับทำใจไม่ได้ในการจากลาในครั้งนี้ ตอนนี้เธออยากที่จะให้ประกรณ์กลับมาให้ช้าที่สุด เพื่อที่เธอจะได้ยื้อเวลาออกไป แม้แต่เพียงสักนิดก็ยังดี แต่ความคิดของเธอก็ไม่เป็นผล เพราะเมื่อถึงเวลาที่ประกรณ์เลิกงานแล้ว เขาก็ไม่ได้ไปไหน มุ่งหน้ากลับมายังห้องของเขาทันที และในตอนที่ประกรณ์เปิดประตูเข้ามาแล้ว สิ่งแรกที่เขาแปลกใจนั้นก็คือ ปิ่นปักไม่ได้มายืนรออย่างทุกวัน ที่ปิ่นปักมายืนรอเขาอยู่ที่หน้าประตู ปกรณ์ก็คิดว่าปิ่นปักอาจจะไปทำธุระที่ไหน แต่เขาก็เริ่มที่จะคิดขึ้นมาได้ว่า ตอนนี้น่าจะถึงเวลาที่ปิ่นปักจะต้องไปเกิดแล้ว พอคิดได้แบบนั้น ตัวของเขาก็เริ่มที่จะหมดแรง และทรุดตัวลงไปนั่งบนเตียงของเขา ที่เขาและปิ่นปักเคยนอนกอดกัน เคยนั่งเล่นคุยกัน ตอนนั้นเองเขาก็เอามือไปลูบหมอนที่ปิ่นปักเคยหนุน ตอนนั้นยมทูตก็หันมาพูดกับปิ่นปักออกไปว่า ไปกันเถอะปิ่นปัก ถ้าอยู่นานกว่านี้ เจ้าจะไม่ได้ไปเอานะ เจ้าจะติดอยู่ในวังวนอันนี้นะ ฉันก็ไม่ได้อยากจะไปหรอกท่านยม แต่ก็ต้องไป จบตอนที่ 45 ตอนที่ 46 ตอนนั้นเองยมทูตก็ได้พาปิ่นปักหายออกไปจากที่ภาพของเธอกำลังมองปกรณ์อยู่ ไม่นานนักหลังจากที่ปิ่นปักได้ออกมาจากห้องของปกรณ์ยมทูตก็พาเธอมายังห้องแห่งหนึ่ง ห้องแห่งนั้นเต็มไปด้วยแสงเทียน และเทียนที่ถูกจุดเอาไว้เป็นจำนวนมาก ภายในห้องที่อยู่ถัดไปจากเทียนก็มืดเสียไปหมด ในห้องนั้นมีโต๊ะอยู่กลางห้องอยู่หนึ่งตัว ยมทูตบอกให้เธอเข้าไปนั่งที่เก้าอี้นั้น ปิ่นปักก็ไม่ได้ถามอะไรยมทูต เธอเก็บความสงสัยเอาไว้ว่า ทำไมเทียนที่อยู่ในห้องแห่งนี้ถึงมีขนาดความยาวที่ไม่เท่ากัน และเมื่อปิ่นปักเพ่งมองไปยังเทียนเหล่านั้น เธอก็เห็นว่าเทียนแต่ละเล่มก็มีชื่อสลักไว้บนตัวเทียน เทียนทุกเล่มมีชื่อทุกอันแล้ว และในตอนนั้นเองที่ปิ่นปักเก็บความรู้สึกสงสัยเอาไว้ไม่ได้ เธอก็เลยถามยมทูตออกไปว่า ท่านยม เทียนนี้หมายถึงอะไรหรอ ทำไมแต่ละเล่มถึงยาวไม่เท่ากัน แล้วทำไมยังมีชื่อคนติดอยู่บนเทียนแต่ละเล่มด้วยล่ะ ตอนนั้นยมทูตก็ได้เดินมายังเก้าอี้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของปิ่นปัก หลังจากที่เขานั่งลงบนเก้าอี้แล้ว เขาก็พูดออกมาว่า เทียนนั่นน่ะหรอ มันก็คือเทียนแห่งชีวิตไง มันคืออายุขัยของแต่ละคน โดยเทียนแต่ละเล่มมันจะมีชื่อของเจ้าของอายุขัยเหล่านั้นสลักเอาไว้ เจ้าดูเทียนเล่มนั้นสิ มันกำลังจะดับลงแล้ว การที่เทียนเล่มนั้นดับตอนที่มันลุกไหม้ลงจนไปถึงโคนของเทียน ก็เป็นการตายแบบที่แก่ตายโดยปกติยังไงล่ะ ยมทูตหยุดพูด แล้วเขาก็ก้มลงไปหยิบน้ำมาลินใส่แก้วที่อยู่เบื้องหน้าของเขา แต่เขายังไม่ได้ยื่นไปส่งให้กับปิ่นปัก เขายังถือแก้วเอาไว้ในมือของเขา ตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินปิ่นปักถามออกมาอีกว่า แล้วสมมุติเทียนที่ยังยาวอยู่ แล้วถ้าเกิดมันเกิดดับล่ะ จะมีไหมล่ะท่านยม ตอนนั้นยมทูตก็หันมามองที่ปิ่นปักแล้วเขาก็ยิ้ม แล้วเขาก็พูดออกไปว่า แบบนั้นน่ะ มันเพิ่งเกิดเป็นครั้งแรกกับเรื่องของเจ้าอย่างไรล่ะ โดยทั่วไปแล้วทุกคนจะมีอายุขัยที่กำหนดตายตัวแล้ว ว่าคนไหนจะตายตั้งแต่ตอนแก่ หรือตอนยังหนุ่มสาว ส่วนคนไหนที่เทียนจะดับกลางทาง เราก็ยังไม่เคยเจอเลย ตั้งแต่เราเข้ามาทำงานตรงนี้ ส่วนมากอาจจะแสงหรี่ลง จากการที่เกิดอุบัติเหตุบ้าง ป่วยบ้าง แต่ยังไม่ถึงกับดับ ถ้าคนคนนั้นยังไม่ถึงเวลาที่ต้องตายอย่างไรล่ะ ตอนนั้นปิ่นปักก็เข้าใจแล้วในเรื่องของการมีอายุขัยของแต่ละคน แล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นมากับเธอ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันถึงได้มั่วยุ่งเหยิงไปหมด เพราะแม้แต่ยมทูตในตอนแรก เขาก็ทำอะไรไม่ถูก จนต่อมาเขาอาจจะได้รับคำแนะนำจากผู้ที่อยู่ในตำแหน่งที่มากกว่า บอกเขามา เขาถึงได้ทำเรื่องแก้ไขนี้ได้ และในตอนนี้ปิ่นปักก็เกิดอยากที่จะรู้ว่า ประกรณ์จะต้องอยู่ไปอีกนานแค่ไหน เธอเลยถามยมทูตออกไปว่า ท่านยม ฉันมีเรื่องที่จะขอร้องเป็นเรื่องสุดท้ายจะได้ไหม ถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ขัดกับงานที่เราต้องทำ เราก็ให้ได้นะ ยมทูตตอบออกไป ในตอนนั้นเขาเตรียมที่จะยื่นแก้วน้ำในมือของเขาไปให้ปิ่นปัก แต่เขาก็ต้องหยุดเอาไว้ก่อน เมื่อเขาได้ยินปิ่นปักพูดออกมาว่า ท่านยม ฉันขอดูเทียนของประกรณ์หน่อยได้ไหม ว่าเขาจะมีชีวิตที่ยืนยาวหรือไม่ ฉันขอแล้วนะ ฉันจะได้หมดห่วง ก่อนที่ฉันจะไปเกิดใหม่ ยมทูตได้ยินคำที่ปิ่นปักขอร้องออกมา ตอนนั้นสีหน้าของเขามีความกังวลเพิ่มมากขึ้น เพราะเรื่องที่ปิ่นปักขอร้องมันขัดกับการทำงานของเขา เพราะการที่คนอื่นมารู้เรื่องอายุไข มันไม่ใช่เรื่องที่จะเข้ามายุ่งกันได้ ผู้ที่จะรู้อายุไขของคนนั้นมันต้องเป็นยมทูต และต้องเป็นยมทูตที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องด้วย ถึงจะสามารถที่จะเข้ามาดูเทียนไขอายุเหล่านี้ได้ แต่ในตอนนั้นเขาก็คิดแล้วว่าน่าจะไม่เป็นอะไร เพราะในเวลาต่อมาปิ่นปักก็ต้องไปเกิดอยู่แล้ว และเธอก็จะต้องดื่มน้ำ เธอจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาก็เลยพูดกับปิ่นปักออกไปว่า จริงๆมันก็ไม่ได้หรอกนะ เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ แต่เพราะการที่เจ้าต้องมาตายเป็นวิญญาณแบบนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรจะเกิด แล้วนี่เจ้ามีความรักด้วยแล้ว เจ้าต้องไปเกิดใหม่ เรายอมให้แล้วกัน เพราะอย่างไรเจ้าก็ต้องดื่มน้ำนี่ พูดจบ ยมทูตก็ยกแก้วน้ำที่เขาถืออยู่ในมือ ให้ปิ่นปักดู ตอนนั้นที่ปิ่นปักเกิดความสงสัยว่า น้ำที่อยู่ในมือของยมทูตนั้นมีความสำคัญอย่างไร ทำไมเธอจะต้องดื่มน้ำอันนั้นด้วย ตอนนั้นปิ่นปักก็เลยถามยมทูตออกไปว่า ทำไมฉันจะต้องดื่มน้ำในแก้วด้วยล่ะท่านยม ฉันไม่หิวน้ำเลย ไม่ดื่มได้ไหม เปลี่ยนเป็นเหล้าย้อมใจแทนได้ไหม ตอนที่ปิ่นปักพูดจบ ยมทูตก็หัวเราะออกมา เขารู้สึกขำในคำพูดของปิ่นปัก ที่จะขอเหล้าย้อมใจกับเขา แล้วยมทูตก็พูดตอบปิ่นปักออกไปว่า เหล้าน่ะที่นี่ไม่มีหรอก น้ำในแก้วนี่ก็ไม่ใช่น้ำธรรมดา มันเป็นน้ำแห่งการลบความทรงจำของเจ้าในชาตินี้ ลบทุกสิ่งทุกอย่างของเจ้าที่จะได้พบ เพราะการที่เจ้าได้ไปเกิดใหม่ หรือใครก็ตามที่ได้ไปเกิดใหม่ ทุกคนจะต้องดื่มน้ำนี้ เพื่อลบความทรงจำออกไปให้หมด เพราะหลังจากที่เกิดใหม่แล้ว ทุกคนก็จะเป็นคนใหม่ เริ่มนับหนึ่งในชีวิตใหม่ ที่กำลังเริ่มต้นขึ้นมาใหม่ จะดีจะเลวก็เริ่มสร้างกันใหม่อย่างไรล่ะ ตอนนั้นที่ปิ่นปักได้ยินเรื่องที่ยมทูตเล่าออกมา ตอนแรกเธอก็ตกใจว่าเธอจะต้องลบความทรงจำออกให้หมด แล้วเธอก็จะจำปกรณ์ไม่ได้อีกแล้ว เธอจะลืมความรักของเธอกับปกรณ์ที่มันเกิดขึ้น และมีความสุขด้วยกันอย่างมากมาย แต่ในตอนนี้เธอก็จะต้องไปเกิด หรือทุกคนที่จะต้องไปเกิดตามคำที่ยมทูตบอก จะต้องดื่มน้ำนี้เข้าไป น้ำแห่งการลบความทรงจำทั้งหมด ตอนแรกปิ่นปักก็รู้สึกเสียใจ แต่เธอก็คิดขึ้นมาได้ว่าปกรณ์เคยบอกกับเธอเอาไว้ว่าถ้าเธอไปเกิดแล้วจำเรื่องราวของเขาไม่ได้เขาจะเป็นคนตามหาเธอเองและจะทำทุกอย่างให้เธอจำเรื่องราวของเขาและของเธอให้จนได้ ถึงตอนนี้แล้วปิ่นปักก็ทิ้งความเสียใจลงไป และเธอก็พูดกับยมทูตออกไปว่าไหนล่ะท่านยมเทียนอายุไขของปกรณ์ฉันน่ะอยากที่จะเห็นก่อนที่ฉันจะดื่มน้ำลบความทรงจำนี้ลงไปตอนนั้นยมทูตก็เดินนำปิ่นปักไปในดงของเทียนที่อยู่เบื้องหน้าของเธอเทียนเหล่านั้นถูกจัดไว้อย่างเป็นระเบียบมีชั้นในการจัดวางอย่างดีแต่ในตอนที่ปิ่นปักเห็นตอนแรกเธอคิดว่าเทียนเหล่านั้นกำลังลอยอยู่แต่พอเดินเข้ามาใกล้เทียนเหล่านี้เธอก็รู้ได้ว่ามันตั้งอยู่บนชั้นวางแต่ชั้นวางเหล่านั้นมันเป็นสีดำเวลามองจากที่ไกลๆมันก็จะเหมือนกับว่าเทียนเหล่านี้มันลอยได้ ยมทูตใช้เวลาไม่นานเขาก็หยุดเดินตอนนั้นเขาก็หันหน้ามาทางปิ่นปัก แล้วเขาก็พูดกับปิ่นปักออกไปว่า จบตอนที่ 46